โอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรา O Zero Channel นะครับวันนี้อยู่กับช่วง O Zero Review นะวันนี้ก็ยังอยู่กับการรีวิว TD ของภาค V นะอีกชุดหนึ่งก็คือชุด VGT VTD 02 นั่นเองนะครับก็เป็นตัวของคาเงโร่หรือเด็กดาโกนิกโอเวอร์ลอดนั่นเองมาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องเขาให้อะไรกันมาบ้างนะอย่างที่บอกเช่นเคยครับ1กล่องเล่นได้2กล่องเก่งเลยนะครับของแวนการ์ดนั่นเองนะครับ แต่ BT ต้อง4นะครับ BT 4 4ก็คือเก่งนะครับ3กล่องก็คือเล่นขาดขาดหายหายนะบางใบนะครับ นะโอเคเดี๋ยวแก้ก่อน สุ่มหลังกล่อง1ใบเช่นเคยนะครับก็มี51 51ใบนะน่าจะ51ใบ เพราะว่าสุ่มหลังกล่อง1ใบเนาะ โอเคนะครับก็ข้างหลังก็แถมเหมือนเดิมครับสนามนะสนามแวนการ์ดเหมือนเดิมนะตอนนี้ เหมือนเดิมนะครับก็น่าจะเป็นสนามเก่านะครับสนามเก่าที่ยังไม่ได้แก้เทคอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นสนามของภาคจีนนั่นเองนะครับโอเคเราก็ข้ามไปนะไม่เป็นไร แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเด็ก ครั้งก่อนผมเปิดหลังกล่องก็คือเปิดพร้อมกับการไถทีละใบนะครับจริงๆมันมีให้แกะนะแกะตรงสีแดงๆนะครับอย่าไปดึงผมนะ เราก็ดึงลูดเข้าไปก่อนนี้ก่อนนะลูดเข้าไปก่อนนี้แล้วก็ อะไรนั่นไงนั่น เนี่ยถ้าแกะไปผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะจริงๆเขาแค่ให้ดึงแล้วก็ออกแหละ เนี่ยต้องแกะอย่างนี้นะครับอย่าไปแกะผมนะครับอย่าไป ลูดขึ้นลูดลงนะครับเดี๋ยว การ์ดจะเสียนะครับ โอเคเสร็จละ เนี่ยเขามีให้แกะแล้วผมไม่แกะนะโอเคก็สุ่มหลังกล่อง1ใบเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันนะเมื่อรอบที่แล้วของ TD Royal ผมเปิดหลังสุดเลยเนาะอันนี้เปิดหน้าก่อนเลย ปึ๊บ Dragonic Overlord ที่เป็นรูปแบบของ Imaginary Gift นั่นเองนะครับโอเคข้ามไปฟอยนะครับ ก็หน้ากล่องครับเป็น Dragonic Overlord นะให้มา1ใบนะ แล้วก็เกรด2นะครับตัว คล้ายๆกับเกลาตินเขาให้มา4ใบนะครับ แล้วก็เป็น Dragonic Overlord อีกอันหนึ่งนะอีก1ใบนะครับ แล้วก็Dragon Armor Knight นะครับ2ใบนะครับแล้วก็ตัวเริ่มนะฮะ1ใบ เนฮาเรมมัฟ4ใบโอ้โหใจดีจังในกล่องมี Overlord อันนี้อีกใบหนึ่งเท่านี้ผมก็มี Overlord 4ใบละเพราะว่าได้จาก TD Royal 1ใบนะคุณได้ดูแน่ๆ deck Overlord เห็นไหมมันเลือกผม ถ้าเป็น Royal ก็คือบัตเตอร์เบส3ใบนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาใส่อีกใบนะไม่เป็นไร เกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่ง Dragon Knight นะครับ Dragon Knight 4ใบนะครับ ร่างแปลงแห่งเกาะบรานะครับ4ใบนะครับ PG ธรรมดาครับ4ใบครับ แล้วก็โกโจนะโกโจก็4ใบนะครับ เควสสเต็งเหรอน่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะก็ให้มา4ใบนะเกรด3อีกใบหนึ่ง ตัวของไคโลก็มี Imaginary Gift เหมือนกันนะครับเป็น Front Trigger เนาะ เอ้ยไม่ใช่ Front Trigger Force Imaginary Gift Force แล้วก็ดอ4ใบนะครับ ชิ4ใบ แล้วก็ เกนโจ4ใบนะครับท่า4ใบนะครับ แล้วก็ด้านหลังแถมเหมือนเดิมครับตัวของ Imaginary Gift นะ4ใบครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของ skill กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ โอเคนะเรามาดูในส่วนของ skill ของ TD02 นั่นเองครับก็เริ่มกันที่ Imaginary Gift นะครับก็เหมือนของแวนการ์ดเอ้ยไม่ใช่ของแวนการ์ดเหมือนของ Royal เลยนะครับก็เป็น Imaginary Gift Force นะก็ถ้า เกรด3นะ ride ทับช่อง van ก็เราจะได้ Imaginary Gift นะเกรด3ที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะ ก็จะได้รับมา1ใบนะครับก็สามารถเลือกวางช่อง vanguard หรือ rear guard ได้ก็ unit ที่อยู่บน circle นั้นก็จะบวก 10,000 นั่นเองครับโอเค ข้ามไปนะครับ เริ่มกันที่ Dragonic Overlord ของเรานะ3ใบนะครับ ก็ skill นะครับอันใหม่นะ skill ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับก็คือ SCT Vanguard rear guard once per turn 1 soul blast นะมันบวกหมื่นจนจบ turn นะครับแล้วก็ auto Vanguard once per turn นะครับเมื่อมันตีฮิต จ่ายค่า cost โดยการ1 counter blast ทิ้งบนมือคุณ2ใบ stand unit นี้แล้วก็ได้-1นั่นเองก็สมเป็น Overlord ดีนะครับโอเค ต่อไป Quest Strength นะครับก็ตัวนี้ก็ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งมี rear guard 3ใบหรือน้อยกว่าก็บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็ยื่นหมื่นเหมือนแกลาตินนับ10หมื่น10หมื่นไปได้ชิวแทนนะฮะของภาคนี้ ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ตัว Knight นะครับ Knight Dragon Armor Knight ก็เมื่อมันตี vanguard 5 rear guard ของคู่แข่งมี3ใบหรือน้อยกว่าก็บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นะครับ ต่อไปก็พระเอกของเราไม่ใช่พระเอกตัวเอกนะครับในฮาเลมนะครับไปทุกที่กับ Overlord เหมือนกันนะเหมือนแกลาตินเลย ก็แต่ในฮาเลมดีหน่อยในฮาเลมมี skill นะครับก็ auto rear guard นะครับเมื่อลงสนาม1 counter blast เลือก retire rear guard แถวหลังคู่แข่ง1ใบนะครับจนเอ้ยและ unit นี้ได้รับ 5,000 จนจบ turn นะครับ ต่อไปนะร่างจำแลงแห่งเกาะบรานะครับตัวนี้ก็เป็น auto rear guard เมื่อมาลงสนาม1 counter blast 1 soul blast เลือก retire rear guard เกียร์2หรือต่ำตัวเอ้ยเกียร์2หรือต่ำกว่าของคู่แข่งนะในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะและถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าคู่แข่งก็มันบวก 5,000 จนจบ turn นะครับโอเค ต่อไปเป็นโกโจนะโกโจเมื่อก่อนก็จะเป็น rest ทิ้งมือ1จั่ว1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น auto rear guard เมื่อมัน boost นะครับ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีจำนวน rear guard มากกว่าคู่แข่งนะครับ ก็ unit ที่ถูกมัน boost ก็บวก 3,000 นะครับแล้วก็ PG ธรรมดานะครับไม่มีอะไรมาก เกรดหนึ่งอีกใบนะครับเกรดหนึ่ง Dragon Knight นะครับตัวนี้ เป็น SCT rear guard ถ้าคู่แข่งมี rear guard 4ใบหรือมากกว่า1 counter blast นำ unit นี้เข้า soul เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบแล้วก็เลือก rear guard ของคุณ1ใบบวก10,000จนจบ turn นะครับโอเคก็เป็นตัวเติม soul นั่นแหละ ก็ค่อนข้างจะดีนะต่อไปเป็นตัวเริ่มครับก็โดนได้ทับจั่วหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ trigger ไม่มีอะไรมากนะครับ ของโอเวอร์ลอดมันจะเร็วหน่อยเพราะว่าเราคุยของ ตัวของรอยัลไปค่อนข้างเยอะนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปรอยัลก็อย่าลืมไปดูคลิปรีวิวรอยัลนะฮะ channel เราลงช้ากว่า channel คนอื่น1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ครับ <laughs> บางทีอาจจะมาในรูปแบบของ spoil ก็มีนะเร็วเร็วเร็วสุดก็ได้เป็น spoil นะทำเร็วสุด <laughs> โอเคนะครับแค่นี้นะครับ ให้คิมา8ใบนะครับแล้วก็ให้ฮิว4ให้ดอมา4นะครับดอยังเป็นดอธรรมดาอยู่ยังไม่เป็นดอเทค PG นะครับโอเค คลิปรีวิวในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะก็ต่อไปน่าจะเป็นคลิป battle เลยนะครับคลิป battle แบบ TD vs TD นะครับ โอเคครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย